ลานกีฬาอเนกประสงค์ตำบลรัษฎาสร้างความสะดวกให้ชาวบ้านในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นระยะเวลากว่า เจ็ด เดือนแล้ว ที่ชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลรัษฎาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตได้มีลานกีฬาอเนกประสงค์เพื่อการออกกำลังกาย และใช้เป็นสถานที่จัดงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานบวชลูกชาย งานประเพณีต่างๆ โดยเพราะการลงพื้นที่ของนายชูศักดิ์เสมาตระกูล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตผู้ดูแลรับผิดชอบในเขตตำบลรัษฎารับทราบปัญหาความต้องการของชาวบ้านในชุมชนและพื้นที่ที่รับผิดชอบ จึงนำเสนอต่อที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยนายไพบูลย์อุปัติศฤงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้อนุมัติงบประมาณจำนวน หกล้านห้าแสนบาท จัดสร้างลานกีฬาอเนกประสงค์เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายและจัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ตลอดจนการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการใช้สนามพร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้ใช้ลานกีฬาอเนกประสงค์เป็นเวทีในการเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ได้แสดงพลังความสามัคคีรวมแลกเปลี่ยนทัศนคติสร้างเสริมการรับผิดชอบต่อสังคม สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีระเบียบวินัย และมีความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชน
วันนี้ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มา เป็นประธานในพิธีเปิดลานอเนกประสงค์ ของ พี่น้องตำบลรัษฎาแห่งนี้ ท่านสจชูศักดิ์นะครับเสมาตระกูล ได้ทำหน้าที่สจลงพื้นที่และก็ทราบความต้องการว่า สนามกีฬาที่แห่งนี้นะครับยังต้องการใช้เป็นลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับ เพิ่มเติมนะครับนั่นคือที่มาของงบประมาณล้านประมาณหกล้านห้าแสนบาทที่ได้ทำสถานที่แห่งนี้เพื่อปรับปรุงให้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวตำบลรัษฎา
โดยได้เปิดใช้เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนายไพบูลย์อุปัติศฤงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดลานกีฬาอเนกประสงค์ตำบลรัษฎาพร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงนางปราณีเสมาตระกูลประธานองค์กรสตรีตำบลรัษฎาผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนเข้าร่วม จนมาถึงวันนี้จากพื้นที่โล่งว่างเปล่ากลับกลายมาเป็นลานกีฬาอเนกประสงค์ตำบลรัษฎาเป็นสถานที่ที่เอื้อประโยชน์ให้กับชาวบ้านในชุมชนได้เป็นอย่างดีมีการใช้สถานที่จัดกิจกรรมต่างๆมาโดยตลอดในระยะเวลาที่ผ่านมานับว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้ความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนโดยการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีครับอันนี้ผม ในนามชาวบ้านเขตเก้าตำบลรัษฎาสจชูศักดิ์เสมาตระกูลนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาทำงานเหมือนทุกๆวันนะครับเกี่ยวกับการลงเต็นท์ลงอะไรเกี่ยวกับงานบริการของอบจ ก็ได้เกียรติจากชาวบ้านที่ได้ขอความช่วยเหลือจากผมในงานบริการของอบจ วันนี้ผมก็ได้มาลงเต็นท์ต่างๆของอบจ ได้เข้ารวมกับสิ่งที่ผมทำสร้างให้ชาวบ้านด้วยครับเรื่องเต็นท์เรื่องอะไรจุดประสงค์หลักที่นี้ผมก็สร้างไว้เพื่อ เพื่อให้ได้ใช้ทุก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 อายุทุกคนทุก ทุกรูปแบบ เกี่ยวกับเด็กก็ผมก็ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงเด็กก็สามารถที่จะเล่นฟุตบอลได้ในช่วงเย็นเวลาเด็กเลิกเรียน ช่วงประมาณพบค่ำหน่อยก็จะมีสปอตไลท์ที่สร้างไว้สปอตไลท์แล้วก็สามารถจะมีมีชาวบ้านมี วัยกลางคนที่สามารถมาช่วยมาเล่นมาเตะฟุตบอลในช่วงนี้ช่วงที่พบค่ำครับ พอนี้ปุ๊บ จุดประสงค์หลักๆที่สร้างตรงนี้ไว้ผมก็เนี่ยครับ ไว้สำหรับไว้เป็นพื้นที่สำหรับคนหมู่เจ็ดตำบลรัษฎาบ้านเทือเลอใหม่เพื่อไว้จัดงานประเพณีงานบวชงานแต่งงานศพ แล้วก็งานเกี่ยวกับงานประจำปีเกี่ยวกับงานชักพระ ประเพณีสวดการบ้าน หรือแล้วแต่ประเพณีทางภาคใต้ครับโดยส่วนมากประชาชนที่นี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นคนทางภาคใต้ครับ เราก็ทำเพื่อชาวบ้านล้วนๆนะครับต้องก็ต้องขอบขอขอขอบคุณอบจ.มากครับที่ได้สนับสนุนโครงการนี้ ในลานกีฬาอเนกประสงค์ตำบลรัษฎาครับ
เออตั้งแต่สร้างงานศาลาเนกประสงค์มาให้นะคะ ก็มีงานเล็กก็คืองานมงคลงานงานแต่งค่ะ แล้วก็มีงานประจำปีก็คือ งานชักพระใช่ไหมเอองานชักพระก็คือเราทำมาทุกปีอะค่ะ ปีนี้ปีที่สิบสี่นะที่ได้ทำคือที่ได้ฉลองศาลาค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็คือ ได้หลายอย่างอะค่ะ เพราะว่าเด็กๆได้ออกกำลังกาย ได้เล่นฟุตบอลฟุตซอลตอนเย็นๆก็มี ผู้ใหญ่ก็ได้มาออกกำลังกายค่ะเมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนก็คือยังไม่ได้ทำตรงนี้ก็พื้นที่น้อยต้องไปศาลาประชาคมไปออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ งานนี้ก็ขอขอบคุณนายกไพบูลย์ที่ออกงบให้แล้วก็สจจอม ที่เดินเรื่องให้ทำจนสำเร็จจนได้เปิดงาน ได้ดีมากเลยค่ะ